อันเอ็ดอาหาร อีสานบ้านเฮาเนาะเนาะลาบปลาเข็งจ้ะ ปลาเข็งเฮานี้ เฮาฟักไว้แล้วเฮาก็เอาลงโคก
อืมพี่น้อง
ลาบก็มีเครื่องใส่ก็มี นี่
อืมแม่นหยังอะนะ
พริกคั่วกับข้าวคั่วอันนี้
เออบ่โอ้
เฮาตำเสื้อเดียวเลย
ผักหอมก็ใช่บ่
แล้วก็เซอร์เซอร์ผงโน่ก้อน
อืมโอ้เสิร์ฟแป้งนัวอีอ๋อ
เซอร์ผงโน่จ้า
อืม
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
แล้วเราก็จะทำการตำ อันนี้ผักหอมพร้อมผักหอมนี่ก็เซอร์ลงไปเลย ง่ายๆอาหารอีสานมาอันนี้น้ำปลาแดะ
แม่นหยังอะนะ น้ำซุปมันติ
น้ำปลาแดะต้ม
โอ้น้ำซุป
เสื้อเกลือ
เออ
ต้มเสื้อกับเกลือเราก็เอาลงเลย
จ้าอ้าว
เฮ็ดอาหาร ก่อนที่จะออกไปเฮ็ดเวเฮ็ดงานจ้าทุกคน ลาบปลาเข็ง กินกับผักโละผักอีหุ่มกับผักตำลึง ยอด ขอจบวิดีโอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ได้ไปหา